รับการเป็นกระเทยของคุณไม่ได้ คุณจะมีวิธีบอกกับพ่อแม่ของคุณยังไงคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันนะคะ ดิฉันจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่ของดิฉันไปตรงๆนี้แหละค่ะ ว่าดิฉันขอโทษที่เป็นลูกชายที่ดีของท่านไม่ได้ แต่ดิฉันสัญญาค่ะ ว่าดิฉันจะเป็นลูกสาวที่ดีของท่าน มนุษย์ทุกคนเกิดมาแล้วไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ ว่าจะเป็นชายเป็นหญิง จะอยู่ในฐานะสังคมใด แต่เราสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตัว คิดดีทำดีและพูดแต่สิ่งดีๆ ดังคำกล่าวของเปียนะคะ ที่ท่านกล่าวเอาไว้ว่า There is nothing either good or bad but thinking make it so ไม่มีมนุษย์คนใดเกิดมาพร้อมกับความดีแล้วก็ความเลว นอกเสียจากความคิดเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะเป็นคนดีหรือคนเลวขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางงามหมายเลข4ของเราด้วยค่ะ ต่อไปเชิญนางหมายเลข5นะคะ อันดับแรกรับไมค์ก่อนเลยค่ะ เลือกคำถามเลยค่ะเบอร์2ค่ะ นางงามหมายเลข5ของเรานะคะ ได้ เลือกคำถามและส่งมอบให้ดิฉันแล้วนะคะ ฟังคำถามให้ดีนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถฟังคำถามได้นะคะ นางงามของเราจะตอบตรงกับที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคะคำถามมีอยู่ว่า คุณจะบอกกับแฟนของคุณยังไงว่าคุณไม่ ขอโทษนะคะ คุณจะบอกกับแฟนของคุณยังไงว่า ถ้าแฟนของคุณจับได้ว่าคุณเป็นกระเทย คุณจะบอกกับแฟนของคุณยังไง ถ้าแฟนของคุณจับได้ว่าคุณเป็นกระเทย
ค่ะถ้าแฟนของดิฉันจับได้ว่าฉันเป็นกระเทยฉันจะบอกกับเขาตรงๆว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดฉันขอโทษด้วยเพราะดิฉันไม่สามารถเป็นแฟนของเขาได้เพราะว่าจิตใจของฉันไม่ใช่ผู้ชายค่ะและสิ่งที่ฉันได้ทำนั้นก็คือจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยได้พบแต่สิ่งที่ดีๆไม่มายึดติดกับสิ่งที่หลอกลวง และฉันก็จะดำเนินชีวิตตามแบบที่ฉันเป็นและไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เพื่อเป็นคนพลเมืองที่ดีของสังคมต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางงามหมายเลข5ค่ะ แล้วก็นางงามหมายเลขของเราไม่มีสิทธิ์เลือกคำถามนะคะ เพราะมันเหลือใบสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สามารถฟังคำถามแล้วก็คิดในใจว่านางงาม คนของเราเนี่ยจะตอบตรงกับที่คุณคิดไว้หรือเปล่านะคะและนางงามของเราตั้งใจฟังคำถามให้ดีนะคะคำถาม ที่นางงามหมายเลข6ได้รับมีอยู่ว่า ยุคสมัยนี้นะคะสาวประเภท2มีจำนวนมากขึ้นในประเทศไทยมีทั้งดีและไม่ดีถ้าคุณมีคำแนะนำ ถ้าคุณมีคำแนะนำและคุณจะแนะนำอย่างไงต่อกระเทยรุ่นน้องคะ
ค่ะ ยุคสมัยนี้นะคะ คือยุคของโลกาภิวัตน์นะคะ มนุษย์ทุกคนเกิดมามีหลายเพศ และเราก็คือเพศสร้างสรรค์นะคะ คือเพศที่3ค่ะอย่างนี้อยากจะบอกกับสาวประเภท2รุ่นน้องนะคะ ถึงเราเกิดมาเป็นแบบนี้ เราควรยึดมั่นในการทำความดีทำคุณงามความดีเถอะค่ะ ถึงแม้ใครจะมองว่าเราเป็นส่วนเกินของสังคม หรือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งในสังคม เราควรยึดในการทำความดี เพื่อให้ทุกคนได้เห็น และได้รู้ถึงคุณค่าและศักยภาพของสาวประเภท2นะคะ มีคนเคยกล่าวไว้ว่า being good people is excellent บุคคลที่มีความดีคือคนที่ประเสริฐที่สุดค่ะ น้องอีทขอให้สาวประเภท2และทุกๆคนที่นี่นะคะทำความดีเพื่อตัวของคุณเอง เพื่อคุณพ่อคุณแม่บุพการีผู้ให้กำเนิด เพื่อสังคมประเทศชาติและในหลวง แล้วคุณจะยืนอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างภาคภูมิขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนางงามหมายเลข6ของเราด้วยนะครับนางสาวมนัสนันท์โพสารนะคะ